คุณผู้ชมคะมีเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับสตรอเบอรี่มาให้ติดตามกันอีกแล้วนะคะเมื่อสักครู่นี้พาไปดูสตรอเบอรี่ที่ใหญ่ที่สุดที่อิสราเอลแต่ว่าย้อนกลับมาในบ้านเรากันหน่อยที่เพชรบูรณ์ค่ะเพราะว่ามีร้านหนึ่งแม่ค้าหัวใสเอาสตรอเบอรี่เน่าสตรอเบอรี่ที่เป็นลามายัดไส้ขายให้กับลูกค้านะคะลูกค้าเจอแบบนี้บอกว่าถึงกับเสียความรู้สึกค่ะและไม่ปล่อยให้เรื่องนี้ผ่านไปง่ายๆล่าสุดก็ได้มีการแจ้งไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้เร่งตรวจสอบ มีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งได้โพสต์ภาพลูกสตรอเบอรี่ลูกนี้นะคะที่ขึ้นราแล้วก็เน่าเสียคุณผู้ชมดูสภาพพร้อมกับระบุข้อความบอกว่าไปทำบุญที่วัดป่าภูทับเบิกเหมือนจงใจจะขายของไม่ดีให้ แม่ค้ารายหนึ่งจงใจขายของไม่ดีให้กับลูกค้านะคะเพราะว่าเห็นเป็นลูกค้าขาจรหรือเปล่าผลไม้สตรอเบอรี่บรรจุกล่องอย่างดีดูด้านบนสวยงามพอกลับมาถึงบ้านแกะดูโอ้โหถึงกับตกใจ
ครับ
เชื้อราเยอะจริงๆ
อืม
หลังจากภาพนี้ข้อความนี้ถูกโพสต์ออกไปแน่นอนนะคะว่ามีชาวโซเชียลเขาเข้ามาวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะเลยขณะที่เจ้าของ Facebook ดังกล่าวทราบชื่อก็คือนายศักดิ์ชัยเป็นชาวอำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์เขาก็เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวนะคะบอกว่าวันที่ 16 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาพาครอบครัวไปเดินไปเที่ยวแล้วก็ไปไหว้พระที่วัดป่าภูทับเบิกอำเภอหล่มเก่าขากลับเวลาประมาณ 10:30 น.ก็แวะซื้อสตรอเบอรี่ที่ร้านค้าขายของฝากร้านหนึ่งที่อยู่ริมทางเนี่ยแหละแล้วเขาก็ซื้อสตรอเบอรี่ไปในราคา100 บาทจำนวน2กล่องแต่พอกลับมาถึงบ้านที่อำเภอหนองไผ่ประมาณบ่ายโมงจาก 10 โมงเช้านะคะกลับมาถึงบ้านบ่ายโมงก็ต้องตกใจค่ะเพราะว่าเจอสตรอเบอรี่1กล่องเนี่ยมีสภาพเน่าแล้วก็ขึ้นราทานไม่ได้แน่ๆขณะที่นางสาวชุลีพรตาลสุขภรรยาของนายศักดิ์ชัยเขาก็เปิดเผยนะคะบอกว่าด้านบนเนี่ยตอนที่ซื้อนะดูว่าลูกสตรอเบอรี่มันสวยมากๆใครเห็นก็ต้องซื้อแต่พอเปิดกล่องดูด้านในปรากฏว่าด้านล่างคุณผู้ชมมีแต่ลูกสตรอเบอรี่ที่เน่าแล้วก็ขึ้นราซึ่งเวลาที่กลับมาถึงบ้านเนี่ยแค่3ชั่วโมงผ่านไปแค่3ชั่วโมงเองเป็นไปไม่ได้เลยที่จะทำให้สตรอเบอรี่เน่าแล้วก็ขึ้นราแบบนี้นะคะคือแม่ค้าเขาก็อ้างบอกว่าตอนซื้อเนี่ยแม่ค้าบอกว่าเป็นสตรอเบอรี่ที่เพิ่งเก็บมาสดๆเลยจากนั้นเขาก็ตัดสินใจซื้อนะคะซึ่งเรื่องนี้คุณผู้ชมเขาบอกว่าไม่ปล่อยผ่านก็จากนั้นเนี่ยจึงได้ย้อนกลับไปที่สภ.หล่มเก่าเพื่อที่จะแจ้งความร้องทุกข์เอาผิดกับแม่ค้าคนดังกล่าวพร้อมฝากถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยตรวจสอบเพราะว่านอกจากจะเสียความรู้สึกแล้วยังเสียชื่อเสียงของจังหวัดเพชรบูรณ์อีกด้วย
คือข้างล่างขึ้นราหมดเลยค่ะ ข้างบนอ่ะ ข้างบนตกแต่งสวยงาม เราถึงหยิบกล่องนี้มา เพราะว่าข้างบนเนี่ยคือสวยแต่งสวย เราเห็นแล้วเราชอบกล่องเนี้ย แต่เราก็ไม่ได้ดูข้างล่าง เพราะว่าข้างล่างอ่ะคือเราเปิดดูไม่ได้ เพราะว่าข้างล่าง เพราะว่าเขาแพ็คมาอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย แล้วเราจะไปเปิดดูได้ไหมคะ ก็ไม่ได้ รีบซื้อแล้วก็รีบขึ้นรถมาด้วย พอเดินทางกลับมาถึงประมาณบ่ายโมงโดยประมาณลูกสาวอยากกินสตรอเบอรี่ก็เลยเปิดกล่องดู ปรากฏว่า มันเน่าหมดเลยค่ะ ข้างล่างมันขึ้นรา
คุณผู้ชมคะอย่างที่บอกไปว่าลูกค้ารายนี้ไม่ปล่อยให้เรื่องนี้ผ่านไปง่ายๆนะคะเพราะว่าล่าสุดนางสาวชุลีพรพร้อมด้วยกลุ่มทนายคุ้มครองสิทธิเดินทางเข้าร้องทุกข์ต่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้องประกอบด้วยศูนย์ดำรงธรรมศูนย์คุ้มครองผู้บริโภคและก็สำนักงานสาธารณสุขรวมทั้งพาณิชย์และเกษตรจังหวัดเพชรบูรณ์ด้วยเพื่อให้เข้าตรวจสอบว่าการกระทำดังกล่าวเข้าข่ายหลอกลวงผู้บริโภคหรือไม่นะคะ